ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เนื่องจากในโอกาสที่พวกผมในกลุ่ม เกษียณสำราญเบิกบานฤทัยได้พากันไปรับตำแหน่งประธานบริหารของผู้บริษัทของบริษัทที่สำคัญ อันนี้ก็ท่านอาจารย์อุทัยก็จะมาเป็นประธานบริษัท Farmer and Agriculture Company Limited จำกัด ซึ่งยิ่งใหญ่มากในภูเขาภูพานนี้เขาจะคุมหมดเลย
การป่า
เขามีเป็นพันไร่นะครับ แล้วก็
ขอบคุณครับ
ตู้สี
ต้น
ตู้สี
ว่ารุ่นโลจิสติก
ตู้สีก็จะไปเป็นประธานโลจิสติกนำส่งสินค้านมไปให้ขนมไปให้ร้านกาแฟต่างๆร้านกาแฟภูหวาน
ส่ง หวาน หวาน
ส่วนผมก็เชี่ยวชาญเรื่องการท่องเที่ยว
ถูกหวาน
ผมก็ออกไปเป็นประธานบริษัทการท่องเที่ยวท้าวไซคำเลาะ และ สูตรขวัญ เนื่องจากว่าพราหมณ์รุ่นเก่าๆได้ไปสู่สุคติหมดแล้ว ผมก็จะไปสูตรขวัญตามโรงแรมต่างๆ ก็ฝากท่านผอในอนาคตนะครับว่าถ้าจะใช้บริการพ่อหมอพราหมณ์ฤาษีเอกอมตะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วก็ยินดีรับใช้นะครับ วันนี้ถ้าไม่มีใครก็จะสูตรลาให้หมดเลย
สู่ขวัญกับเรียกเรียกหาสีก้อน
ครับครับเวลาจะสูตรขวัญผมก็จะต้องเรียกคนสำคัญคือตู้สี เพราะว่าต้องมาขึ้นด้วยสีสี สีครับ ไม่มี color color เลยนะครับแล้วก็ส่วนน้องแพรแพรรี่ที่ก็ดูแลตั้งแต่ผมมาบรรจุใหม่ตอนนั้นเป็นสาวน้อยมาก ตอนนี้ก็ยังสาวน้อยน่ารักยิ่งกว่าเดิม อันอันนี้น้องชื่อเล่นน้องอย่าง
น้องเอ
น้องน้องแอ้น้องแอ้นี่ก็เป็นผู้ที่ผม น้องแอ้นี่ก็เป็นผู้ที่ผมอยากกอดมากขอกอดนะขอกอด
อ๋อ
ที่ปรึกษาพอได้เราเขียน
น้องแพรน้องแพรก็กอด
โยคนเกษียณให้ก้อนมดเหรอวะให้ก้อนคนเดียว
ก็ขอบพระคุณขอบพระคุณทุกท่านอ๋อลืมไป ท่านอาจารย์ทวีเดชะคำภูก็จะออกไปเป็นประธานบริษัทพารารับเบอร์คอมพานีลิมิเต็ดประมาณ ห้าสิบ ไร่นี่ท่านจะกรีดยังไงล่ะผมไม่เข้าใจเลย เงินรายได้วันหนึ่งเนี่ยหลายพันหลายหมื่นบาทมาก ก็ไม่ได้ลำบากว่าจะไปเป็นโอ้ตกทุกข์ได้ยากอะไรครับพอสราวุธก็จะต้องก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป ก็อย่าลืม เพราะว่าชื่อเสียงผมก็โด่งดังอยู่แล้วก็ไปสู่ขวัญเยอะแยะ ผมก็เปิดรับได้ สักการะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้เป็นสิริมงคลกับพวกเราทุกคนด้วยนะครับ อ้าว เสร็จแล้ว และพวกเราพากันอธิษฐานจิตนะครับ
คณะ ครูบุคลากรที่กำลังจะเกษียณอายุราชการ ได้ประกอบพิธี สักการะ พระพุทธรูปซึ่งเป็นผู้แทนสัมมาพระพุทธเจ้า ขอได้ประทานพรความโชคดี ได้เจริญพรด้วยจตุปัจจัยได้เจริญพรด้วยอายุวัฒนะ ด้วยเจริญพรด้วยโชคลาภด้วยเจริญพร ด้วยความมั่งมีสีสุขให้ แก่ท่าน ที่มายืนท่านที่จะเกษียณอายุราชการในวันนี้ ได้มีพลานามัยที่เข้มแข็งสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากความมัวหมองปราศจากความกังวลใจแต่อย่างใด ให้ท่านไปสู่แต่สิ่งที่งดงามสิ่งที่ท่านได้ปรารถนาสิ่งที่ท่านได้สมหวังสิ่งที่ท่านได้ แต่ความโชคดี อยู่กับครอบครัวสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ช่วยทุกอย่างทุกประการ ในตัวผมเองได้ขออนุญาตปรารถนาดีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธรูป พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ขออธิษฐานจิตล่ำลาไปปฏิบัติหน้าที่แห่งใหม่ที่วิไลเทคนิคกาฬสินธุ์ด้วย ครับ
บัดนี้ได้เวลาที่คณะผู้เกษียณอายุราชการจะได้ ล่ำลาองค์พระวิษณุกรรมนาถเจ้าและพระพุทธนาเวงวุฒิชัยเป็นสถานที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศูนย์รวมจิตใจของพวกเราขอเรียนเชิญท่านผอ.ประดิษฐ์ยามประสิทธิ์นะครับได้อธิษฐานจิตก่อนนะครับเอาพวกเราพนมมือนะครับได้ธูปเทียนแล้ว เข้ามาใกล้ๆท่านผอจะกล่าว
ท่าน ผู้การเพราะว่าผู้กำที่สักการะในวันนี้ทั้งสอง พระองค์ได้ประทานความปรารถนาดีความโชคดีให้กับคณะครูบุคลากร ที่ได้มาประกอบพิธีสักการะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้ด้วยความ ศรัทธาต่อพุทธศาสนา ด้วยความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งสององค์ได้ดูแลครอบครัวได้ดูแล ญาติพี่น้อง ดูแลครูบุคลากรของวิทยาลัยเทคนิคสกลนครให้มีพลาการอะไรที่แข็งแรงสมบูรณ์ให้ปราศจากความมัวหมองปราศจากไร้ความไร้กังวลทั้งหลายให้เข้าสู่ความจริงอย่างแท้จริง ท่านได้มีพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์วันนี้เราถือโอกาสได้มาล่ำลา พระองค์ให้ พรเพื่อที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่แห่งใหม่แล้วก็ ล่ำลาเพื่อการเกษียณอายุการของคณะครูบุคลากรทุกท่านขอให้คุณงามความดีที่ปฏิบัติมาในอดีตจนถึงปัจจุบันนั้น ได้เป็นพลานามัยที่เข้มแข็งสมบูรณ์ นะครับ ที่ทั้งกายวาจาใจที่ท่านได้ทำมาในอดีตจนถึงปัจจุบันได้ส่งเป็นพลังอานิสงส์ให้กับทุกท่านได้มีพรได้มีคุณงามความดีได้มีความเข้มแข็งความสมบูรณ์กายวาจาใจ รวมถึงเรื่องของครอบครัวมีแต่ความสุขปรารถนาดีอยู่นานแสนนานตลอดไป
สาธุสาธุสาธุเอาท่านผอปักก่อนพวกเราไม่มีที่ปักก็วางเอานะครับเด้อ
ปักแต่หัวหมูได้ไหม
เออ เชิญครับเชิญครับ โอเคขอบคุณครับขออนุญาตท่านผอนะครับวางด้วยกันนะครับ ที่ผ่านมานี้นะครับครั้งแรก ครูอาจารย์เราก็เป็นผู้ที่ยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ทรัพย์สินเงินทองลาภยศสรรเสริญสุขไม่ใช่ของสำคัญนะครับสำคัญที่ลมหายใจนะครับจงหมั่นหายใจไว้ท่านก็จะท่านก็จะเจริญรุ่งเรืองต่อไปแล้วก็อย่าเครียดนะครับทุกอย่างในโลกนี้เป็นเพียงสมมุติ ถ้าเราทิ้งสมมุติได้ปล่อยให้มันว่างเปล่า โรคภัยแค่เจ็บใดๆจะไม่มาใกล้เราครับ อ่าก็คงจะต้องขออนุญาตถ่ายรูปกับท่านผออีกแล้วก็น้องๆทุกคนนะพออยู่ตรงนั้นเนาะเออเอาขออนุญาตถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูป อ่าพวกเรา เอามามามาเป็นองค์ประกอบหน่อย มาจุ้มหน่อยมาจุ้มนี่เราจะถอยออกมาอีกนะแล้วก็ให้น้องๆเขาอยู่
ถอยหลังได้ครับถอยหลังได้ครับ
เออ เอายินดีทุกคน
เมื่อมาอยู่ทางหน้าพี่ก็ได้ อยู่ด้านหน้าหนึ่ง
เอาสาวๆ
สองสามครับ หนึ่งสองสาม ภาพ